สวัสดีครับทุกคน ด่านตรวจอะไรพี่
จุดป้องกันอาชญากรรมครับพี่ พี่พี่เป็นใครครับ พี่มาทำอะไรเอ่ย
ครับ ฮะ
พี่เป็นใครครับ ขออนุญาตแสดงบัตรประชาชนหน่อยพี่
ผม ผม ผู้ควบคุมอยู่ไหมฮะ
ผมครับผมผมครับ
พี่เหรอฮะเอ่อเป็นจุดอะไรครับ
ครับ จุดตรวจสกัดครับช่วงนี้ช่วงกวาดล้างครับ
เป็นจุดตรวจสกัดมีมีเหตุมีเหตุเอ่อฉุกเฉินอะไรพี่
ไม่ ไม่ไม่มีเหตุครับช่วงนี้ช่วงกวาดล้าง
ก็พี่บอกเป็นจุดสกัดจุดสกัดเอ่อมันมีจะมีจุด
อ่า
ด่านตรวจจุดตรวจแล้วก็จุดสกัดสามอย่าง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ครับ
อ่า ก็มีจุดสกัดช่วงนี้
ทีนี้คำว่าจุดสกัดนี่มันก็ต้องมีเหตุฉุกเฉินเร่งด่วนใช่ไหมพี่มีมันมันต้องมี
อ่า
เหตุ
อ่า
อย่างเช่นมีการจี้ปล้นมา
อ้าวฟังฟังผมนะพี่นะ
แล้วก็ได้อ่า ครับ
ช่วงนี้ระระดับผู้บังคับการให้มีการตั้งจุดสกัดกวาดล้างอาชญากรรมช่วงวันที่สิบสามถึงนี่เขาออกคำสั่งมาให้จุดตรวจแล้วก็มีมาตรการควบคุมเด็กและเยาวชนที่ต่ำกว่า
ครับ ครับ
สิบแปดปีออกนอกเคหสถานต้องให้ผู้ปกครองมารับ
ครับพี่
นะครับ อ่า
ทีนี้ผมไม่รู้เลยว่าใครเป็นผู้ควบคุมด่านชื่ออะไรก็ไม่รู้ป้ายเป้ยก็ไม่มี
อ่าตรงนี้ตรงตรงนี้จุดสกัดครับ
แล้วก็ แล้วก็แสงไฟมืดมากเลยฮะ
ไม่ผมผมผมขออนุญาตสอบถามพี่นิดครับพี่
แสงไฟก็ไม่มีนะฮะ
อ่า
จุดตรงนี้ไฟไฟสว่างตรงนี้ดับนะฮะ
ครับผม
ตรงอื่นสว่างไม่ตั้งมาตั้งตรงที่มันมืด
ก็นี่ครับที่มองอยู่นี่ก็ก็ก็ไม่มีเจตนาอะไรนะครับ
นะฮะ
อ่าคือไม่มีเจตนาที่จะเอ่อ
แล้วแล้วกล้องวงจรปิดมีไหมพี่
กล้องวงจรปิดคืออะไรครับ
กล้อง ซี ซี ที วี อะฮะ
พี่เห็นไหมครับนี่อะไรอ่ะ
ผมผม ผมไม่ได้ตั้งจุดตั้งด่าน คือผมตั้งจุดสกัด
อันนี้มันไม่ใช่ด่านนะพี่
ครับ
อ่า
ไอพี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่ามันไม่ใช่ด่านนะครับ
ไม่ผมผมผมถามหน่อยครับว่าพี่พี่มาตรวจสอบพี่จามหน้าแล้วตรวจสอบผมไหม
จุดป้องกันอาชญากรรม
เอาพี่ผมทำหน่อยที่ที่พี่มาตรวจสอบนี่คือเรื่องอะไร
ผมไม่ตรวจสอบผมเข้ามาถามผมสงสัย
ก็ถามผมก็พูดให้ฟังนี่ไง
ผมสงสัยว่ามันด่านมาตั้งมืดๆอะไรอย่างนี้
อ้าวด่านนี่ก็คือจุดสกัดไงครับ
พี่ชื่ออะไรอะครับเดี๋ยวขอฟัง
ผมร้อยตำรวจเอกถาวรเพชรแท้ครับ
ร้อยตำรวจเอกถาวรไม่แท้เป็นคำสั่งที่หน้ามาวันนี้เป็นคำสั่งของใครฮะ
คำสั่งของผู้การครับ
ผู้การจังหวัดเลยใช่ไหมฮะ
ผู้การจังหวัดครับ
ผู้การจังหวัดชื่ออะไรครับ
อ้าวผู้การท่านปรารถนาแผ่แผ่นพาครับ
แผ่นพาโอ้นะฮะนะครับ
ครับผม
ป้ายไม่มีนะฮะมันก็ทำให้เป็นเหตุที่ผมต้องใส่
ไม่ใช่พี่คือก็คือจุดนี้
ผมก็เลยต้องมาถามนะฮะ
ถามไม่เป็นไรครับผมให้พร้อมที่จะให้ความร่วมมือครับ
ครับ เอ่อ
คือตั้งจุดนี้ก็คือเขาจุดแค่
โอ้แล้วที่มันมืดด้วยฮะมีการตรวจฉี่ไหมเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหม
พี่เห็นไหมล่ะครับ
ผมไม่มีครับ
เออ
อ่าผมไม่มีการตรวจฉี่ครับ
พี่เห็นมีการตรวจฉี่ไหม
ผมไม่มีการตรวจฉี่ครับ
ก็ผมไม่เห็นผมถึงได้ถามมันเป็น
อ่า
ครับครับนั่นแหละ
ตรวจฉี่หรือเปล่า
พี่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 
นี่พี่พี่ พี่พูดกับผมดีๆก็ได้นะผม
ก็พูดดีไงครับนี่คือพวกพูดดี
ผม ผมไม่ได้มาอะไรกับพวกคุณเลยนะผมแค่มาถามเฉยๆ
ไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วที่มาสอบถาม
พวกคุณเออ
ที่มาสอบถามดีแล้วครับพี่
นะฮะ ผมผมมาถามด้วยความเอ่อบริสุทธิ์ใจ
ก็ดีแล้ว ดีแล้วก็ก็
นะครับ
มามาสอบถามดีแล้ว
กล้องอะไรก็ผมไม่เห็นอะไรที่มันตรงไปตามระเบียบทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่แล้วแล้วแล้วทีนี้คุณพี่เป็นใครครับ
ผมก็เป็นประชาชนนะครับผม
ก็ไม่เป็นไรตรวจสอบได้ครับตรวจสอบได้
ผมไม่ได้มาตรวจสอบผมเข้ามาถาม
อ่าถามก็ถามนี่ไง
ผมเข้ามาถามเฉยๆนี่แหละฮะ
นี่อย่างนี้อย่างนี้พี่
นะฮะ
อย่างเยาวชนนี่ออกนอกสถานที่เราก็ต้องเรียกผู้ปกครองมารับอ่าเพราะว่าป้องกันเหตุหลายๆอย่างนะครับ
ครับ เอ่อแล้วน้องทำผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้ผิดครับก็คือเขาต่ำกว่าสิบแปดนี่เขาเรียกประชาประชาชนมารับ
เหรอฮะ
อ่าเรียกพ่อแม่เขา
อายุต่ำกว่าสิบแปด
ครับ
มีใบขับขี่ไหมน้องมีไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีผมไม่ได้ตรวจใบขับขี่ผมไม่ได้อะไรอ่าเนี่ยอันนี้คือคือเราเราป้องกันอาชญากรรมครับ
เหรอ เออ
ป้องกันทุกอย่าง
อ่าแต่แต่น้องเขาไม่ได้กระทำความผิดอะไรใช่ไหมอ่า
ไม่ได้กระทำความผิดครับเรียกเรียกให้ผู้ปกครองมารับ
ให้เขามารับอ่าโอเคเดี๋ยวพี่อยู่เป็นเพื่อนน้องเดี๋ยวพี่อยู่เป็นเพื่อนครับ
อ่า ไม่มีปัญหาครับไอ้นี่ตำรวจก็คือดูแลคนที่บริสุทธิ์
อืม
อ่าก็ก็คือมาเออเรียกผู้ปกครองมารับนะต่ำกว่าสิบแปดนะมันเป็นนโยบาย
ครับ
อ่าแล้วช่วงนี้มันช่วงวาเลนไทน์เขามีกวาดล้างพี่
ครับ
คำสั่งคำสั่งมีครับ
ขอขอดูนิดนึงได้ไหม
คำสั่งไม่ไม่มีครับไม่มีคำสั่งแบบนี้ให้ดูมีแต่คำสั่งก็สั่งเป็นหนังสือ
ดู
ขออนุญาตสอบถามพี่ครับพี่พี่เป็นใครจะมาขออนุญาตคำสั่งเจ้า
อ่า
ผมเป็นผมผมเป็นประชาชนนี่แหละ
ที่ราชการ
อ่า
แล้วพี่ใช้อำนาจอะไรมาดูครับ พี่พี่ขอดูคำสั่งอ่ะ พี่พี่อยากสอบถาม
มารยาทมีด้วยครับขอร้องฮะ
พี่พี่อยากสอบ
มีมารยาทหน่อย
ผมส่องส่องไฟ
ไม่ใช่พี่
นะ
เข้าตาม
พี่
โอ้โห
อะไรส่องสว่าง
พี่พี่พี่ก็ก็ถามพี่ถามได้ก็นะ
โอ้โห ในแสงไฟมันเข้าตาเนี่ย
มานี่มาพี่พี่มาคุยกับผมนี่มา
อ่าอ่าดูนะดูนะ นี่ผมไม่ได้มาอะไรกับคุณเลยนะ
ไม่มีอะไรผมอะไม่มีอะไรกับพี่หรอก
เอาเอาออกได้ไหมเอาออกได้ไหมมันมันแสงไฟมันทิ่มตาผมเนี่ย
พี่บอกว่าแสงไฟส่องสว่างไม่เพียงพอผมก็เลยส่องสว่างให้พี่
เออ ขอขอให้คุณได้มีมารยาทนิดนึงนะครับขออนุญาตนะฮะ
ครับพี่ครับครับ
เออ อ่ะต่อครับยังไงต่อเมื่อกี้ว่าอะไรนะต่อ
ผมถามผมถามพี่ครับอ่ะพี่พี่พี่สอบถามแล้วพี่
อ่าฮะ
เอาอำนาจอะไรมาดูคำสั่งของเจ้าที่ครับอ่ะผมถามพี่แค่นั้นแหละเพราะเจ้าที่เนี่ยตั้งจุดด่านสกัดไม่มีการตรวจฉี่ไม่มีอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำทำ
เพราะป้องกันอาชญากรรมที่เกิด
เนี่ยคำถามเนี่ยจริงๆคำถามนี้ไม่สมควรจะถามนะรู้ป่ะ
อ้าวแล้วพี่ใช้อำนาจอะไรมาถามครับ
คุณไม่รู้จักกฎหมายรัฐธรรมนูญบ้างเหรอ
ผมรู้ครับพี่
อ่ะรู้รู้แล้วจะถามผมอีกเอาอำนาจอะไรมาถาม
ไม่ใช่พี่
แล้วพี่พี่
เอาอำนาจอะไรมาถามเนี่ยมาถามผมอีก
อ่า
เออกฎหมายรัฐธรรมนูญเขาบอกประชาชนมีสิทธิ์สอบถามได้ สอบสามารถตรวจสอบอ่าการใช้อำนาจของพวกคุณได้
ใช่
เออ
ก็ใช่ไงแล้วเรื่อง
แล้วนี่มันยังมาถามผมอีกว่าคุณใช้อำนาจอะไร ผมก็ไม่เข้าใจแล้วผมมาถามพวกคุณดีๆเนี่ยนะ
อ่าก็ใครพูดไม่ดี
ก็นี่ไงโอ้โ
นะ
ใคร
ใคร
หมา
ใคร
พูดไม่
มาถาม
พูดไม่ดี
ดีพี่
ผม
ใครพูดไม่ดีกับพี่ครับ
ใครพูดไม่ดีครับผมก็
คำถามไม่น่าถามอ่ะคุณใช้อำนาจอะไรเนี่ยครับไอ้คำนี้ผมได้ยินจนเบื่อแล้ว
อ่า อ่า
นะฮะ
ก็ไม่เป็นไรพี่ก็สอบถามได้
ไม่เหมือนเจ้าที่ทำงานนะครับ
เออ
ไอ้หนูแม่ถึงไหนแล้ว
มีใครมาไหม
อ่าบอกมา
ยืนกันอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
จุดกลับรถ กองทัพพิมลราชา
เจ็ดคนนะฮะ แปดคนที่มีเกาหน้าอยู่ตรงใต้สะพานด้วยนะฮะ
ครับมีแต่เกาหน้าครับถ้ารถอ่า
รวมทั้งหมดแปดแปดคน นะฮะ มีร้อยตำรวจเอกอยู่คนหนึ่งนะฮะ
เอ่อสวัสดีครับพี่ผมขออนุญาต
เนี่ยฮะมันมืดมาก
ขออนุญาตตรวจมาจากประชาชนนะครับ
ผม
พี่เป็นคนไทยหรือเปล่าคนไทยต้องพกต้องพกบัตรนะ
ผมไม่ให้อ่ะ
ไม่ต้องหรอกพี่ผมไม่ตกตัวอะไรหรอกนะ
จริงๆพี่ควรน่าจะมีไฟมีอะไรให้มันสว่างสว่างนิดนึงนะพูดถึงแล้วอะ
ไม่พี่นี่ก็ไฟมีสเกลหน้านะ
ผมว่ามันมันมันมืดไปหน่อยพี่เอาจริงนะ
เข้าใจครับเข้าใจแต่ก็คือจุดนี้มันก็คือ
มัน
ไม่พี่
ไอ
ความ
พี่
ไอไอที่มันที่ไอที่มันดีๆพี่ก็ไม่ดู
พี่พี่ต้องเข้าใจนะว่าจุดนี้มันก็คือจุด โจรผ่านอะเอาง่ายๆดีกว่าเขาหลบหลีกการตั้งด่านนะ
พี่รู้ไหมว่าโจรผ่านพี่พี่สามารถรู้เลยใครมาพี่ตรวจทุกคนเลยใช่ไหมหรือยังไง
ก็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 ถ้ามีพิรุธ
หรือว่าหรือว่าหรือว่ามันมีอ่ามีการ
มีมีมีสเกลหน้าถ้าสงสัยแบบว่าอะไรเขาก็แกล้งมาครับ
แล้วถ้าเกิดประชาชนที่เขาบริสุทธิ์บริสุทธิ์ล่ะ
ประชาชนบริสุทธิ์ก็ปล่อยไปดีครับผมก็ไม่ได้อะไรเขาเนี่ย
พี่เห็นผมจับใครไว้ยังอ่ะ
เมื่อกี้ผมได้โบกรถพี่ไหม
ฮะ ประชาชนที่บริสุทธิ์เราก็มองว่าเออบริสุทธิ์ผมก็ปล่อยผมไม่ได้
อืม
พี่ตอบคำถามผมได้ไหมผมได้โบกรถพี่ไหม
ผมไม่เรียกทุกคัน อ่านะ
พี่บริสุทธิ์หรือเปล่า แท็กซี่ทำมาหากินคนทำมาหากินไปตะลงตลาด เรามีจุดสแกนนะครับ
ครับ
มีจุดคัดกรอง
ไม่ใช่พี่ที่เราทำอย่างนี้เราไม่ได้ว่ามาตั้งมา
ไม่อยากผมอยากให้มันถูกระเบียบตามกระทรวงเออเออตามระเบียบที่
ถูกระเบียบก็นี่ก็ อ้าวนี่นี่ก็คือคือคือถูกระเบียบนะครับ
มันถูกยังไงอะ
อ่าถูกยังไงล่ะพี่พี่พี่จะให้ถูกยังไงอ่ะ
โอ้ มืดก็มืดอยู่ตรงทางยูเทิร์นด้วย
อ่า มันไม่ใช่จุดด่านแบบมาตรฐานต้องทำขนาดนั้นนะพี่
เออ
อ่าก็คือเอ้า
ก็นะ
ถ้าถ้ามีต้องสงสัยเข้ามาก็ก็ก็ทำตามนั้นนะพี่
ก็ว่ากันไป ก็ว่ากันไปแล้วครับเออโอเคพี่ทำเลยสิทั้งนั้น
นะ นะไม่เป็นไรพี่ก็คือดีๆแล้วมามาแนะนำกันนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ
ถ้ารถติดอำนวยความสะดวกอยู่แล้วพี่ไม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 ่ได้ก่อความเดือดร้อนให้ใคร
อยากให้มีไฟนิดนึงอ่ะผมจริงๆเอออย่างเงี้ยพี่
ก็นี่ไฟครับอย่างวัยรุ่นอย่างนี้มาเราก็ต้องเรียกตรวจนะครับ
ถาม อย่างเงี้ยพี่อย่างอย่างเช่น
เข้าเข้าใจพี่
ถ้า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 เลยไปตรงนู้นหน่อยนึงมันก็จะมีแสงสว่าง
เข้าใจพี่เข้าใจแต่คืออ่า
ไอ้นี้ เหมือนเหมือนพี่จงใจที่จะให้มาตรง
ไม่ได้ครับพี่อย่าพูดอย่างพี่อย่าพูดอย่างความจงใจอย่างนั้นดิ
เหมือนเหมือนพี่เหมือนพี่จะจงใจพี่ฟังเขา
เออ อ่าจะจงใจคือหมายหมายหมายพวกพวกผมก็ทำหน้าที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนะ
อ๋อก็ อันนั้นผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมมองว่าถ้าเกิดว่าพี่เลื่อนไปหน่อยตรงนั้นยังจะดีสักกว่ายังจะดีสักกว่า
นะ ก็เข้าใจพี่เข้าใจอ้าวโอเค อ่าก็ใช่ไง อ่า พี่พี่พักอยู่ที่ไหนครับโทษที
ก็อยู่เอื้อทรนี่ครับ
อ่าเอื้อเอื้อทอนไหน
บ้านผมอยู่เอื้อทรนะเอื้อทรบางบัวทองสองนี่แหละ
เออก็นั่นมีอะไรก็มามามีอะไรก็มาคุยมาปรึกษามาแนะนำเราอยู่บางบัวทองด้วยกันมาเลย
อ่า ได้ได้ผมก็เด็กบางบัวทองนี่แหละ ใช่ครับผมก็
อ่าตรงเนี้ยพี่พี่อยู่ชมรมนี้พี่ต้องมาต้องมาแนะนำเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็มาช่วยกัน
ครับ
นะ
คืออย่างนี้พี่ผมเองก็
คือช่วงนี้เนี่ยก็คือช่วงนี้เนี่ยมันเป็นคำสั่งทั่วจังหวัดว่ามันมีปัญหา
ครับครับ
พี่ก็รู้ว่าปัญหาอะไรมันเกิดขึ้น
ครับผม
ปัญหาเด็ก อ่าปัญหาเด็กปัญหาอาชญากรรมปัญหาอาวุธปืนปัญหายาเสพติด
อืม ครับครับ
อ่าตรงนี้เราก็มาตั้งจุดสกัดเพื่อ
อืมอืม
เพื่อป้องกันไม่ให้มีเรื่องพวกนี้
ครับเดี๋ยว
อ่าเด็กแว้นรวมกลุ่ม
เดี๋ยว
ประมาณนี้
เดี๋ยวขออนุญาตพี่แป๊บนึง น้องเขาเซ็นอะไรครับพี่ให้เขาเซ็นอะไรเอ่ย
เขาไม่ได้เซ็นอะไรพี่เขาเขียนประวัติของเขา
ผมผมให้เขาเขียนชื่อทำประวัติเขา
อ๋อเหรอ
ชื่อที่อยู่นามสกุล
เผื่อเด็กคนนี้ไปโดนทำร้ายมาผมจะได้รู้ว่าเด็กคนนี้คือใคร
อ่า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 โอเคครับ
แค่นั้นครับ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรพวกพี่หรอกพี่ทำนานไปเถอะผมก็แค่มาแวะมาดูไม่เป็นไรเออ
ทำอะไรเลยผมทำ อันนี้เด็กผมทำประวัติเราเรียกผู้ปกครองมารับก็กลับบ้าน
ครับครับ อืมอืมครับครับครับ ทำเลยพี่ทำเลยผมไม่ได้มาอะไรรบกวนอะไรพวกพี่หรอกเขามาถามเฉยๆนี่แหละแค่สงสัยนิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละ
มาเลยพี่มามามาตลอดเลยมาเลยมาสอบถามเลยมันจะได้เออชาวบ้านจะได้เห็นว่าเออว่าเราทำงานยังไง
ครับครับครับ ครับผม ครับ ครับ
ทำงานเพื่อให้มันจังหวัดนนท์เราเนี่ยให้มันปลอดของพวกนี้พี่
ครับ
อ่าไม่มีการที่ว่าจะมาตั้งด่านตรวจส่งตรวจฉี่เรียกรับสินบนอะไรไม่มีหรอก
โอ้ดีดีดีพี่ดีดีดีผมผมเชื่อพี่นะผมเชื่อพี่อยู่แล้วล่ะ
อ่า พวกผมทำ มา อ่าจริงพวกผมทำไม่ไม่อย่างนั้นหรอกตรวจสอบได้
เพราะ อ่านั่นแหละผมเชื่อทุกพี่
พี่พี่พี่ขี่นะพี่เห็นเดี๋ยวนี้เห็นเด็กกรเด็กแว้นเยอะไหม
ครับผม อะไรนะ
เห็นไหมเห็นเห็นแบบกลุ่มเด็กแว้นกลุ่มเด็กที่จะก่อปัญหาเยอะไหม
ไอ้ ไอ้เราก็ไม่ได้ว่าสกีว่าใครจะเด็กไหนหมดหรอกเราก็ต้องตรวจสอบครับ
ครับครับ ครับ
นะ รถไม่ติดแผ่นป้ายทะบงทะเบียนมันเอาป้ายทะเบียนมาแต่มันเอาไว้ในเบาะอย่างนี้เราก็ต้องตรวจสอบนะครับ
อืม อืม ก็ต้องตรวจสอบใช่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 
ตรวจสอบว่าถ้ามันถูก
ถ้าถ้าเกิดว่าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนี่ต้องตรวจสอบแน่นอนอ่าต้องตรวจสอบ
ก็ตรวจสอบเมื่อกี้ก็ตรวจสอบก็ต้องทำประวัติไว้ว่ารถคุณไหมตรวจสอบ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วพี่ถูกแล้วถูกแล้ว
อ่า อันนี้โอเคมันอาจจะมันไม่แสงสว่างไม่ถูกต้องตามระเบียบจริงแต่คือว่ามันต้องทำพี่
ทำถูกแล้ว แต่จริงๆมันจริงๆมันก็ควรจะทำให้ถูกระเบียบด้วยไง
เข้าใจพี่แต่การการที่จุด
พี่อ่ะตัวเอางี้ผมถามพี่หน่อย พี่อ่ะพยายามที่จะให้ประชาชนเนี่ยอยู่ในกรอบของกฎหมาย
ถูก
อยู่ให้ตามระเบียบในสังคม
ถูก
แต่พวกพี่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำไมพวกพี่ถึงไม่อยู่ตามตามระเบียบบ้างล่ะ
มันไม่ใช่ว่าไม่ถูกระเบียบพี่การทำขนาดนี้ก็คือการ
โอ้ จริงเหรอ
อ่า
อ่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยว ท่านผู้ชมก็ดูกันนะครับ
อ่า
ก็ก็ แต่ผมมองว่ามันไม่น่าจะถูกระเบียบเท่าไหร่อ่ะ นะ อันนี้มาตั้งนานหรือยังครับพี่
ผมตั้งจุดละสี่สิบห้านาทีครับ
จุดละสี่สิบห้าทีอ๋อ
ครับตามตามคำสั่งครับ
วันนี้ วันนี้ตั้งกี่จุดแล้วครับพี่
นี่จุดเดียวครับวันนี้ช่วง
จุดเดียวเลยใช่ไหม
ช่วงตีสองถึง ตีสองสี่ห้าผมก็นั่นแล้ว
อ๋อครับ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 
คือวงรอบครับตามตามคำสั่ง
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
มาเลย เราก็มาหาพี่นี่มัน จากเครื่องลงเลยทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
ปกติอาทิตย์หนึ่งนี่จะตั้งสักกี่ครั้งพี่
เขาจะให้ตั้งช่วงผัดสี่โมงกับผัดเที่ยงคืน
ผัดสี่โมงผัดสี่โมงผัดเที่ยงคืนอ๋อ
ครับ จุด ครั้งละ
ครั้งละ
ช่วงช่วงก่อนเที่ยงคืนเนี่ยก็ช่วงสี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม
อืมอืมครับครับ
แล้วช่วงดึกก็ตีสองถึงแล้วแต่จังหวะแล้วแต่
อ๋อ
แล้วแต่หัวหน้าชุด
ครับครับครับ
เอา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 ที่เหมาะสม
เออเออเออ
นะครับ
ครับครับยังยังยังเขตบ้านเราเนี่ยมันมีมันมีกี่ชุดพี่ที่พี่ออกแบบว่ามา
อันนี้คือ เฉพาะบางบัวทองนี่ก็
บางบัวทองเอาเอาเขตบ้านเรานี่แหละบางบัวทองนี่
บางบัวทองมีชุดชุดเดียวครับ
มีมีชุดเดียวใช่ไหมอ๋อครับครับ
มีชุดกลางคืน อย่างนี้แต่แต่ไม่เกี่ยวกับการกวดขันวินัยจราจรไม่เกี่ยวกับด่านเมา
แต่อืม อืมอืมอ๋อ
คือจุดพวกผมนี่คือ ป้องกันอาชญากรรมทุกอย่างอาวุธปืนยาเสพติด
อืมอืมครับครับ ดีพี่ดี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 ผมผมเชื่อเชื่อพี่เออเออ
นะ ก็คือแต่ว่า อ่าคือกำหนดจุดเนี่ย
ครับ
ถ้าเราจะไปกำหนดจุดใหญ่ๆมันต้องนั้นต้องเป็นด่านใหญ่มันต้องมันความปลอดภัยด้วย
เออเอออันนั้นเป็นด่านใหญ่แล้วด่านใหญ่กับด่านแบบ
<coughs> อันนี้
พี่มันมันต่างกันยังไงฮะ
ต่างต่างกันสิครับด่านใหญ่มันต้องได้รับอนุมัติต้องมีแผงต้องมีอะไรสกัดกันต้องมีการเข้าออก
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่บอกว่าเป็นตรงนี้เป็นเป็นจุดสกัดใช่ไหมเป็นจุดสกัดได้รับอำนาจจากใครนะ
ครับจุดสกัด อำนาจจากผู้การครับผู้การผู้กำกับสั่งครับ
ผู้การ อันอันนี้ จริงๆครับที่เท่าที่ผมรู้มานะพี่ อำนาจจุดสกัดเนี่ยผู้กำกับเป็นคน
ได้
อนุมัตินะ
ได้ผู้ คือสั่งการระระดับระดับ
ตกลงตกลงใครอนุมัติกันแน่พี่ผมเริ่มงงแล้ว
ผู้การสั่งมาแล้วผู้กำกับสั่งได้นะ อ่า
ผู้กำกับสั่งมาแล้วผู้การสั่งต่อได้
ผู้การสั่งทั้งจังหวัดมาเลยว่าเออช่วงนี้ระระดมกวาดล้างแล้วต้อง
เออเออ
ตั้งจุดสกัดอย่างโน้นอย่างนี้เขาก็สั่งมานะครับ
เออเออ อ๋อ อ่า อ่าโอเคโอเค อ่ะครับก็ตามนั้นครับผม
เอาหน่อยเอาหน่อย
ดีพี่ดีมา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 เถอะเพราะว่ามันมันเจออยู่แล้ว
ครับพี่ ครับ
มันจะได้รู้กันว่าเออเราเราเราทำงานกันแบบไหน
ก็ ครับครับ
อ่าเราประชาชนก็จะได้อุ่นใจด้วย
จะอุ่นจะใช่พี่ผม
อ่าว่าเออตำรวจอ่ะมันมันมันไม่เหมือนกันหรอกพี่บางจุดมันก็ไม่เหมือนกันหรอก
ครับผม ใช่ใช่ใช่ เป็นกำลังใจ
ไอ้ไอ้หนูแม่
มีคำถามอะไรจะถามเจ้าหน้าที่ก็พิมพ์มาได้นะครับ ใครอยากถามอะไรฝากถามได้นะครับผมจะได้ถามให้
มันยังมีคนดูเหรอพี่ต้องจะตีสามเลย
โอ้โหคนดูตอนนี้ก็ เท่าไหร่เกือบร้อยคนนะพี่ตอนนี้
พอดีถามถามได้พี่เดี๋ยวให้เขาถามมา
ครับ ถามได้พี่ผมก็นี่ก็
ให้ถามมาเลย
อะไรที่ประชาชนสงสัยเราสอบถามได้นะ
อ่าสงสัยสอบถาม
ไม่ไม่ใช่ว่าผมมาใช้อำนาจแบบว่ามาคนใช้สิทธิ์อะไรมา
แล้วเราไม่ไม่ใช่
มามามา
ไม่
รอแป๊บ
อันนี้นะไม่ใช่นะ
สิทธิ์
สารวัตรมาแล้ว
พี่เข้าใจผิดนะ
อ่า
<laughs> ผมไม่มีอำนาจนะ
สิทธิ์อะไรที่จะตรวจสอบจะมาตรวจสอบ
ผมไม่มีอำนาจจะมาตรวจสอบพวกพี่แต่ผมมีเออ
แค่ผมแค่ผมถามว่าพี่เป็นคนไทยหรือเปล่าพี่ยังไม่แสดงบัตรเลย
อ้าวก็คุณยศอะไรแล้ว
มันไม่เกี่ยวกับยศหรอกพี่ถ้าอย่างนั้นแล้วถ้า
ไม่ใช่ก็กฎหมายมันมีบอกอยู่เนี่ยเออถ้าอย่างพี่บอกว่าเออเนี่ยพี่รถผู้กองเนี่ยเขาจะไม่เอ่ยเลยถ้าเกิดเขาเอ่ยผมจะหยิบมาให้เลยเนี่ย
ไอ
คุณยศอะไรอ่ะถามหน่อยดิ เออ คุณคุณต้องทำความเออ
นี่ นี่นี่สารวัตรเวรมา
พี่จะดูไหมเดี๋ยวผมหยิบหยิบมาให้ผมจะจะดูไหมล่ะเดี๋ยวผมหยิบมาให้
เอาเอาคุยกันพี่พี่อยากคุยอะไรพี่คุยมาเลยแต่พี่
เออ ครับ คุณจู่ๆคุณเนี่ยคุณจะมาดูบัตรประชาชนคุณผมถามว่าคุณยศอะไร คุณมีอำนาจหรือเปล่า
ผมอยากให้ผมอยากให้พี่มาทุกทุกทุกวันนะ
เออ
นะพี่นะ
ครับ
ถ้าถ้ามีจุดแบบนี้พี่มาแบบมาเลยนะ
ผมผมเอ่อคืออย่างนี้พี่ผมไม่ได้มีตั้งใจจะมาเจตนาจะต้องมาหาด่านอะไรอย่างที่หรอก
อ่า มา ไม่ไม่เป็นไรพี่ผมอยากให้ ผมก็อยากให้แนวร่วมประชาชนเหมือนกัน
คือผมขับผ่านมา <laughs> ผม
อยากให้แนวร่วมประชาชนเหมือนกัน
ถ้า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 เกิดว่าจังหวะ
มีอะไรก็แจ้งเบาะแสได้
ได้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 ถ้าเกิดว่าจังหวะไหนที่ผมผ่านมาเห็นอะไรนะเดี๋ยวแวะมาทักทายพี่
แต่ว่าไม่ใช่ว่ามา ไม่ใช่ว่ามาว่าตำรวจเนี่ย
เออ
ตำรวจนี่ไม่มีอยากจะทำความผิดหรอกพี่เข้าใจไหม
ครับ ก็คืออย่างนี้พี่ ที่ผ่านมาข่าวสื่อทีวีออกมามันก็เยอะ
ก็เข้าใจที่ผ่านมาที่ผ่านมา
มันก็เยอะผมก็อยากว่าเออผมก็ให้
ที่ผ่านมาพี่ พี่พี่ก็ต้องมองว่า
คนดีๆก็มีอย่างพี่ผมเชื่อผมเชื่อใจพี่ผมเชื่อใจว่าพี่อ่ะเจตนาพี่ตั้งใจมาทำงานผมเชื่อพี่ครับ
ที่อยู่บางบัวทองเนี่ย ผมนี่ ผมนี่คือถ้าเด็ก
ครับ
ถ้าเด็กเนี่ยเราต้องให้ผู้ปกครองมารับเพราะว่ามันเป็น
อ่ะ อ่าอ่า
ไม่ใช่ว่าคำสั่งหรอกมันต้องเป็นแบบนั้นจริงๆอ่านี่นี่ครับนี่สารวัตรเวรผมอยู่
ครับผมครับผม ครับพี่ เออเออเออ อ๋อ สวัสดีครับสารวัตรเป็นยังไงมั่งพี่ ไหนบอกวันนั้นจะรับปากอะไรกับผมไว้
โอ้นี่เพิ่งเริ่มวันแรกเองนะเคยอย่างนี้วันเพิ่งเริ่มวันแรกแล้วไม่ให้จุดตรงนั้นแล้วนะ
ฮะ
อย่างนี้เอางี้เข้าใจเข้าใจตรงนั้นก่อน
ครับ
คือตอนเนี้ย เราอยู่กำลังอยู่ในช่วงกวาดล้างนะครับ
ครับผม
แล้วการตั้งจุดสกัดอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าอ่าเนี่ยไปดูไอ้วิธีการตั้งเนี่ยในรถผมมีแต่ว่าเนี่ยผมติดภารกิจที่ไปเฝ้าเรื่องรถแข่งที่หน้าหน้าตรงนี้ทีนี้ในด่านเนี่ยผมเป็นคนควบคุมเหมือนเดิม
ครับ
แต่วิธีการเส้นทางเดิมที่ผมบอกว่าผมจะเลือกเส้นทางที่เป็นหลัก คนร้ายที่เป็นเส้นทางโจรนะครับทีนี้ที่เราตกลงกันไว้ว่า ถ้าเราตั้งบริเวณนั้นผมจะมีแสงสว่างให้อย่างเพียงพอแต่ณขณะนี้ผมเปลี่ยนจุดจากตรงนั้น
ครับ
นะครับและตรงนี้เป็นการตั้งในวันแรกซึ่งเป็นลักษณะว่าป้องกันเหตุ
อืม ครับ
นะครับอย่างที่ผมเคยนำเรียนให้ทราบไปแล้วนะครับทีนี้ไอ้ส่วนการตรวจเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วไม่มีเรื่องการตรวจปัสสาวะ
อืม เนี่ยพี่
ไม่มีการตรวจ
เรื่อง อ่ะโอเคอันนี้ผมเชื่อแล้วอันนี้อันนี้เชื่อพี่เขาบอกผมแล้วอันนี้ผมเชื่อพี่อยู่
อ่านะอันนี้เข้าใจนะ เออเออเออ อ่า
ทีเนี้ย เรื่องกล้องเรื่องอะไรมัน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 สำคัญมากเลยพี่
อ่า เข้าใจเข้าใจเรื่องกล้องอย่างที่ผมบอกทุกคนเนี่ยมี
ทีเนี้ย
body cam นะครับ
อืม ครับครับผม
body cam มีแล้วก็ในรถผมเนี่ยที่ผมยังไม่ได้มาตั้งเพราะว่าผมไปดูเรื่องรถแข่ง
อืม ครับ
มีขาตั้งกล้องอยู่ในรถไปดูได้ไปดูได้เลย
อย่างนี้พี่ผมถามพี่อย่างนี้แล้ววันวันหน้าพี่จะมาตั้งตรงนี้อีกไหม
คืออย่างนี้การตั้งจุด
แบบเนี้ยแบบลักษณะแบบเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังนิดนึงฟังนิดนึงการตั้งเนี่ยมันมันไม่เป็นประจำเพราะว่าแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยมันจะมีการโยกเปลี่ยนเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้คนร้ายเนี่ยจับทางได้ว่าตำรวจเราเนี่ยไปไปอยู่ตรงไหนแบบไหนยังไงบ้าง
เออ เออ ครับ อืม อืมอืมอืม
นะครับเจตนาหลักอย่างที่ผมเคยบอกผมจะเลือกเส้นทางที่มันเป็นการสัญจรของคนร้าย
ของโจรอ่ะผมเข้าใจผมเข้าใจ
อ่า ทีนี้เราจะหาไฟซะทีเดียวพี่อย่าลืมว่า
ทีเนี้ย ทีเนี้ยถ้าเกิดว่า
อ่า
ถ้าเป็นคนอื่นนะ
อ่า
ถ้าเป็นสอนออื่นที่อื่นเขาก็จะทำตามแบบพี่
เข้าใจเข้าใจ
แล้วระเบียบที่เขาเคยวางเอาไว้มันก็จะไม่ทำตามระเบียบอะพี่
เดี๋ยว เอาเอาเรื่องระเบียบก่อนเอาระเบียบเนี่ยผมเข้าใจแต่ว่าถ้าระเบียบผมผมทำผิดระเบียบเนี่ยเดี๋ยวผู้บังคับบัญชาตำหนิหรือลงโทษผมได้ไม่เป็นไร
ครับ อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจผมเคยพูดไปแล้ว
แต่ผมเชื่อใจพี่นะผมเชื่อใจพี่ว่าพี่อะไม่นี่นี่แต่
เออชัวร์ชัวร์ อ่า
ด้วยความที่ว่าผมอ่ะ มันไม่มันที่พี่เข้าใจผมใช่ไหม
รู้รู้รู้ เข้าใจผมเข้าใจเราคุยกันแล้วเราเข้าใจ
เออนั่นแหละเราเราคุยกันแล้วอะ
แต่สิ่งหนึ่งที่
อืม
ที่เราอ่ะเราอยากให้สังคมบางบัวทองเราอ่ะพื้นที่เราอ่ะดีขึ้น
ครับ ครับ
มันก็ต้องมีรูปแบบการใช้ยุทธวิธีแบบนี้บ้างเพราะบางทีเราเต้นตั้งเต็มรูปแบบทีเดียวเนี่ย
อืม
การเคลื่อนย้ายเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆกล้องใหญ่ๆเนี่ยมันมันไม่สามารถที่จะทำได้เพราะเราใช้เวลาไม่นานในการตั้ง
ครับ ครับผม
พออยู่ๆจะตั้งขอจะตั้งเสร็จก็พอดีกันไม่ต้องทำงานกัน
อืมอืมอืม
แล้วเมื่อเย็นเมื่อเย็นไอ้ครั้งก่อนเนี่ยผมจะบอกให้จุดนี้คือจุดที่จับอาวุธปืนได้เป็นสิบกว่ากระบอก
เป็นสิบกว่ากระบอก
ถูกไปดูได้เลยครับไปดูได้เลยแล้วตอนนี้สถิติของเราตั้งแต่ผมเจอเจอผมครั้งที่แล้วจำได้ไหม
อืม ครับครับครับ จำได้ครับพี่
ผมมีการจับเพิ่มไปอีกเกือบหกกระบอก
หกกระบอก
เออดูได้เลย
อืม
แต่เพียงแต่ว่าช่วงเนี้ยผู้การท่านสั่งการเรื่องของการ
ผม
กวดขันเรื่องของการกวาดล้าง
ครับ
ระดมกวาดล้างตั้งแต่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด
แต่แต่แต่ตั้งแต่วันที่ผมเจอพี่ตั้งแต่ตรงนู้นมาแต่ผมก็ยังไม่ได้มีการร้องเรียนจากประชาชนว่ามีอะไรมากกว่านั้นนะ
อ่า อืมนั่นแหละครับผม
ผมผมเชื่อใจพี่ไงผมจะบอกผมเชื่อใจพี่ไง
ชัวร์ชัวร์ผมบอกชัวร์ชัวร์รับรองได้
ผมบอกผมผมเชื่อใจพี่ว่าสิ่งที่พี่ทำอยู่พี่หวังดีแน่นอนแต่ทีนี้ผมมาพูดถึงเรื่องระเบียบผมผมอันนี้พี่เข้าใจผมเออนั่นแหละนั่นแหละ
อ่า ใช่ใช่ อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจต่างคนต่างเข้าใจกัน
ต่างคนต่างเข้าใจกันอ่าโอเคแต่ก็
อ่า
ก็อยากไม่รู้จะพูดยังไงดีทีนี้ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงดี
เข้าใจเอาเอาเอานี่เอาแบบสบายใจเอาสบายใจ
ผมก็เห็นใจพี่นะบางทีเออเออ
ในรูปแบบการตั้งอ่ะกล้องอย่างนี้ผมผมอย่างนี้
ครับ ครับ
ผมนำเรียนเรื่องกล้องก่อนเดี๋ยวเพราะว่ามันมันเป็นอุปสรรคมากเพราะกล้องจริงๆมันตัวใหญ่แล้วเซิร์ฟเวอร์มันใหญ่
อืม อืมครับ
ผมก็เลยใช้วิธีการใช้ขาตั้งกล้อง
ขาตั้งกล้อง
แล้วก็มีโทรศัพท์ซึ่งใช้เมมเยอะแล้วก็ชัดเจน
อืม ครับ
มุมกว้างกว่า
อืมอืม
แต่ขาตั้งกล้องผมอยู่แล้วผมผมติดภารกิจเมื่อกี้ผมเลยมาช้า
ครับพี่ โอ ครับพี่
ผมเนี่ยไปดูได้ว่ามีจริงไหมที่ผมพูดไปดูได้เลย
ครับ ครับผมครับผมโอเคครับพี่
ทีนี้การตั้งกล้องเนี่ยต้องบอกตรงนี้ว่า เราอะ เลือกเส้นทางที่มันเป็นลักษณะนั้น
อืม
ถ้าเอากล้องของ ซี ซี ที วี โรงพักมาหรือของตำรวจมามันไม่มีไฟเสียบปลั๊กเสียบมันไม่มี
ครับ ครับพี่ก็ก็เอาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเหตุผลที่พี่พูดมามันก็มีเหตุผลแต่ทีเนี้ยทางทาง
มันก็เลยต้องใช้เป็นแบบนั้น อ่า
ทางทางเอ่อทางอีกฝากหนึ่งของพี่เอาง่ายๆว่ามันก็มีความเห็นแย้งแน่นอนอ่ะ
อ่า เข้าใจเข้าใจมันไม่มีใครเชื่อมันไม่มีใครเห็นเต็มกับเราหรอก
มันก็มีความเห็นแย้งแน่นอน ทีนี้ ครับผมทีนี้ทีนี้ผมก็เลยจะมองเป็นถึงปัญหาว่าแล้วต่อไปเนี่ย
อืม
หลายๆสนก็จะใช้ยุทธวิธีแบบพี่หมดเลยกลับกลายเป็นว่าระเบียบของทางสำนักงานตำรวจที่ออกมา
คือ มันมันไม่หมดมันไม่หมดมันไม่หมด
ก็กลับกลายเป็นว่าไม่ได้ใช้เลยทีนี้
คือคืออ่ะ
มันจะเป็นอย่างนั้นนะทีนี้
อย่างนี้ เราฟังผมนิดนึงระเบียบอะระเบียบกล้องเนี่ยทุกคนมีผมมี
ครับ ครับพี่
กล้องใหญ่มีเพียงแต่ว่าเรามองว่าไม่มีเรื่องกล้องถูกไหมอันดับแรก
ครับพี่ ใช่ใช่
คำว่าเรื่องกล้องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องกล้องคือความผิดพลาดในเรื่องกล้องเนี่ยปกติผมจะมีผมจะตั้งเป็นขาตั้งกล้องไว้อยู่แล้ว
ครับผม
แต่ว่าวันนี้มันมีการป้องกันรถแข่งแต่ละจุดแต่ละจุดตั้งแต่สาม
ครับครับอืม
สี่ ห้าหมายเลขเก้าซึ่งผมกับลูกน้องเนี่ย
ครับ
จะตระเวนป้องกันรถแข่งอยู่แล้วทำให้ผมว่ามาถึงจุดนี้ช้า
อืม ครับพี่
แต่ปกติผมก็จะมาอย่างนี้ประจำอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นวันแรก
ครับครับครับ
ทำให้อาจจะขลุกขลักเรื่องการตั้งนิดนึง
อ่าอ่าโอเคโอเค
ระบบไฟที่ติดอาจจะนั่น
ยังไงยังไงก็แล้วแต่ก็
เดี๋ยวจะทำให้ดีขึ้นให้
ผมผมเชื่อใจพี่แล้วก็
รับรองได้รับรองได้
ฝากฝากยังไงก็ฝากพี่ด้วยนะครับก็ไม่พึ่งตำรวจแล้วจะพึ่งใครล่ะพี่คนเราอ่ะ
ได้ <laughs> เนี่ยก็เราบอกไงว่าเราต่างคนต่างมาช่วยทำให้บัวทองมันดีขึ้น
เออ ครับผมใช่ครับ
นะในมุมของเราเราก็ทำก็เหมือนกับเราช่วยตำรวจว่าเฮ้ยตำรวจทำงานเราดู
ครับผม ครับใช่ใช่ครับใช่ ใช่ใช่
เราดูการทำงานตำรวจว่าถูกต้องไหม
ใช่ อืมใช่ใช่
นี่คือการทำงานนะเรายังไม่พูดถึงเรื่องระเบียบกล้องเรื่องอะไรนะ
ครับพี่ อ่ะ โอเคเรื่องเรื่องนี้โอเคผมผม โอเคละผมผมเข้า
อ่า อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่า
ทีนี้ขอขออนุญาตนะพี่เรื่อง ผู้ใต้บังคับบัญชา
อืม
พี่ต้องอบรมนิดนึงนะ
อืมอืมยังไงยังไง
พี่ต้องอบรมนิดนึงนะมีการมาขอดูบัตรประชาชนผม
อ๋อมันมัน
มีอะไรซึ่งตัวเองยศเอ่อตัวเองไม่ถึงนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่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 เข้าใจโอเคโอเค
ยังไงฝากพี่อบรมน้องเขาด้วยนะครับ
คือจุดเนี้ยเราเราต้องเข้าใจมุมของตำรวจเช่นกัน
อืม ครับ
พี่อะเข้าใจเรา
ครับผม
เราก็อยากให้เข้าใจพี่ว่าปกติพี่จะอยู่แล้วพี่จะเป็นคนคุยกับเราโดยตรง
ผมอ่ะ วันเนี้ยผมวันนี้ผมเข้าใจพี่เพราะว่าเพจผมไม่มีใครร้องเรียนมา
อ่า อืม
ถ้าเกิดมันมีอะไรในที่เนี่ย
อืมอืม
มันร้องเรียนมาแน่นอนพี่ผมผมจะเล่าพี่ฟังอย่างนี้นะเออ
อ่าไม่เป็นไรเรา ถ้าร้องเรียนเนี่ยเราก็พร้อมให้ตรวจสอบว่าทำตำรวจทำถูกทำผิดเราพร้อมให้ตรวจสอบ
ครับ ครับผมโอเคเลยครับพี่
แต่ว่าเนี่ยเราดูเด็ก
อืม
ที่เราค้นเนี่ย ครั้งที่เราได้เรามาจากตรงนี้อยู่แล้วบางครั้งเนี่ยเราไปตั้งจุดยุทธศาสตร์เนี่ยมันจะต้องมีจุดหมุนไปหมุนไป
ครับพี่ ดีพี่ดีดีดีอันนี้อันนี้ดี ครับผม
มันจะให้แบบ เออตั้งเนี่ยถนนใหญ่ซะทีเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรใช่ไหม
ครับอืม
เราป้องกันคนดีถ้าคนดีเขาเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่มีอะไรก็ไป
ครับ โอเคพี่ ยังไง
แต่ ผมเชื่อว่า เราอ่ะอยากให้
ผมเชื่อพี่
ทุกคนอยากให้ตำรวจมาทำงานกันอย่างนี้เพราะว่าทุกคนประชาชนจะได้อุ่นใจมากขึ้น
ครับผม ครับ
นะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องระเบียบสักร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยมันไม่ทันการหรอกครับ
ครับพี่ ผมกลัวอะไรผมผมกลัวอะไรล่ะกลัวว่าที่อื่นจะทำตามพี่อะไรทีเนี้ย
อ๋อไอ้ทำตามเนี่ยเขามีระเบียบ
<laughs> แล้วเขาก็จะอ้างแบบพี่อย่างเงี้ยนะ
ระเบียบแบบแผน ไม่ผมว่าไม่ได้อ้างผมมีผมมีพฤติการเอ้ยผมมีอุปกรณ์พร้อมดูได้แต่เพียงแต่ว่าวันนี้เราเราเราเริ่มตั้งวันแรกหนึ่งสองก็คือว่าผมเป็นคนกำหนดจุดเองว่า
<laughs> โอเค โอเคตามนั้นพี่ ครับครับผม อืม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 
ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่แบบเฮ้ยล่อแหลม
ครับ
เราได้บ่อยลองลองลองมาดูหน่อยดิอย่างเงี้ย
ครับพี่โอเคพี่ตามสบายพี่เนอะตอนนี้ท่านรองไม่มาด้วยเหรอวันนี้
ท่านรองวันนี้ท่านรองพรุ่งนี้มีภารกิจเช้าต้องไปฝึก Active Shooting
อ๋อ ครับครับโอเคครับพี่
ไปแบบก็เจ็ดโมงก็เลยไม่ได้มา
ครับผม
ปกติท่านก็มาปกตินั่นแหละ
ครับ ฝากฝากพี่ด้วยนะฝากพี่ด้วยนะ
สวัสดีครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ผู้ปกครองของน้องคนเมื่อกี้ไหมเออนั่นแหละ
อ่าเนี่ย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 ตามนโยบายเลยเด็กสิบแปดเห็นไหมเราก็เรียกเรียกผู้ปกครองมา
อ่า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 โอเคครับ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  อันนี้อันนี้ก็เรียกผู้ปกครองมาแล้วนะฮะ
อ่านี่นี่
พี่ก็พี่ก็ทำตามหน้าที่ได้ถูกต้องนะครับผมอาจจะอาจจะมีผิดระเบียบนิดหน่อยก็
อืม
ไปไหนเราก็ต้องดูเวลา
ก็อาจจะอารมณ์หน่อยให้ให้ให้ก็หน่อยก็แล้วกันนะฮะ
แต่ผมไม่ได้ ไม่ได้ผิดอะไรหรอก
แต่ว่ารอบหน้าให้ให้พี่พี่
คือว่าถ้าออกไปแล้วมันล่อแหลมมันกลัว
นี่เดี๋ยวจะไปดูได้เลยว่ามันมีจริงไหมเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้
ผม ผมออกไป ผมเชื่อพี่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 
ผมเองเพราะว่า
ถ่ายรูปคู่หน่อย
เพราะว่าเราเคยคุยกันแล้วผมเชื่อพี่
พวกเนี้ย อ่า คือคือในรถสองศูนย์ก็จะมีอุปกรณ์บางส่วนเนี่ยเต็มไปหมด
อืม ครับ ครับผม
แต่ว่าเมนหลักก็คือที่เราคุยกันไว้ว่าผมจะต้องมีกล้องมีอะไรให้แต่ผมไม่สามารถเอากล้องใหญ่เซิร์ฟเวอร์ของโรงพักมาได้
อืมอืมอืม ครับครับ อืมอืมอืม
ผมก็เลยดัดแปลงซื้อขาตั้งกล้องแล้วก็เอาโทรศัพท์แทนเพราะมันมุมกว้างกว่าและเห็นชัดกว่า
ครับ อ๋อ
อ่ามันก็จะทำให้เราตั้งปกติเราจะตั้งมองไปเงี้ยมันจะเห็นได้ชัดทั่ว
อืมอืมอืม ครับครับครับอืมอืม
ดีกว่าดีกว่าเลยดีกว่ากล้อง
ครับพี่
ของโรงพักแน่นอน
ครับผมครับผม
แล้วก็ไม่ต้องไปใช้ไฟ
อืมอืมอืมได้ได้ได้โอเคโอเคครับพี่
ไฟสถานที่ด้วยเพราะมันหาไม่ได้ใช่ไหม อ่าอย่างนั้นดีกว่า
โอเคนะพี่นะเป็นกำลังใจให้พี่
เอาขอบคุณมากขอบคุณมากอยากให้อยากให้ทุกคนมองเห็นตรงนี้แต่ว่าเรื่องระเบียบแบบถ้าผิด
นะครับ อืม
อยากให้ผู้บังคับบัญชาตำหนิผมหรือลงโทษผมแต่ว่าผมอยากให้ประชาชนเขารู้สึกมีความ
ก็
ผมตั้งแค่จุดละสี่สิบห้านาทีแค่นั้น
ปลอดภัยในในในส่วนนี้
โอเคพี่ก็นั่นแหละพี่ก็
แค่นั้นเอง
นี่ไปเลยอ่ะ
เนี่ยเห็นมันเอาผู้ปกครองพาลูกกลับเลย
ครับผม
ไอ้เขากลับกับ
อ่า
โอเคพี่ขอบไม่กดไม่รบกวนแล้วพี่ตามตามสบายตามสบายผมผมไม่รบกวนละ
โอเค ครับผม
ครับผม
เอาขอเดี๋ยวขอเบอร์ไว้หน่อยขอเบอร์
อ่าออกผมไลฟ์อยู่พี่ <laughs> อ่ะโอเคอย่างนี้ครับทุกคนเดี๋ยว ขออนุญาตนะฮะ ผมขออนุญาตปิดไลฟ์เลยก็แล้วกันนะครับผม ก็ปล่อยให้พี่เขาทำงานไปนะฮะ